คาถามหาเมตตามีคนเมตตารักไข้เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็นผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูช่วยเหลือคาถามหาเมตตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะพระคะวะโตออระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพสิเนหาจะปูชิตาสัพสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติ สภโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชาอเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสภสิเนหาจะปูชิตาสภสุขังมะหาราพังราชาโกทางวินาศสันติาาชน,า,ชน,า,า,นา,าโกทางวินาศสันติสภโกทางวินาศสันติ มะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสิเนหาจะปูชิตาสัพพสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติสภโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชา อุเมตตาจะมหาราชาสพพสินีหาจะปูชิตาสพพสุขังมหาราพังราชโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติสภพโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสพพสินีหา จะปูชิตาสพัพสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติสพโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสพสิเนหาจะปูชิตาสพพสุขังมหาราพัง ราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติสภโกทางวินาศสันติมะเมตาจะมหาราชาอะเมตาจะมหาราชาอุเมตาจะมหาราชาสภสิเนหาจะปูชิตาสภสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติ สภโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสภาสิเนหาจะปูชิตาสภาสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสันติชนาโกทางวินาศสันติสภโกทางวินาศสันติมะเมตตาจะมหาราชา อเมตาจะมหาราชาอุเมตาจะมหาราชาสพพสินิหาจะปูชิตาสพพสุขังมหาราพังราชาโกทางวินาศสติชน,โา,น,า,นาโกทางวินาศสติสภพโกทางวินาศสติ